บางคนอาจจะมองว่าคันเล็กๆแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพตอบโจทย์เรื่องประหยัดน้ำมันที่สำคัญนี่จะทำให้เกษตรกรหรือชาวไร่มีแต่จะเพิ่มรายได้ยิ่งขึ้น YanmarSolis รถสีแดงคนสีแดงรถก็แรงคนก็แรง YanmarSolis สวัสดีครับผมชื่อสุภชัยคติยจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการแผนกในส่วน Solid Business ก็เป็นส่วนที่ดูแลเกี่ยวกับการขายธุรกิจ Yanmar Solis นะครับรถที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตในท้องตลาด Yanmar Solis โฉมใหม่นะครับไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่างได้ระยะไกลถึง 5 เมตร ปรับระดับได้ทั้งไฟต่ำไฟสูงบำรุงรักษาง่ายตัวโปรเจคเตอร์ของตัว Yanmar Solis คือตัว 30 แรงม้านะครับของตัวรถซึ่งเป็นรถที่เหมาะสมกับการเข้าร่องอ้อยตัวสำคัญของตัวนี้อยากจะแนะนำ1รถคันนี้นะครับมีน้ำหนักหนักอยู่ที่ 1 ตัน 50 กิโลกรัมน้ำหนักเยอะดียังไงจะช่วยเรื่องจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถโอกาสพลิกคว่ำยากซึ่งจะเหมาะกับพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะพื้นที่ไม่ราบเรียบช่วยให้การทำงานของเกษตรกรดีนะครับและที่สำคัญช่วยในเรื่องแรงฉุดลากที่ดีนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนเครื่องยนต์เนื่องจากรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิส่วนตัวนี้นะครับเป็นถังพักน้ำถังหล่อเย็นแล้วก็ในส่วนตัวเครื่องยนต์ก็จะอยู่ข้างในนะครับเป็นเครื่อง3สูบรถคันนี้ก็คือมีเกียร์เดินหน้า6เกียร์แล้วก็เกียร์ถอยหลัง2เกียร์เราจะเข้าไปสู่ในส่วนที่เป็นเกียร์หลักความเร็วของกระต่ายกับเต่าความพิเศษของตัวรถอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนอกจากเกียร์ก็คือตัวคันโยกของ PTO ก็คืออยู่ตรงนี้ก็มี2ระดับก็คือ PTO 540 กับรอบ 1,000 จะมี2รอบทีนี้ก็ในส่วนฝั่งขวามือสุดก็จะเป็นคันโยกในการยกเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่ายกยังไงยกได้สูงสุดอยู่ที่600กิโลกรัมYanmarSolis30 ก็คือจะเป็นตัวเพลาอำนวยกำลังหรือ PTO ซึ่งเป็นตัวหัวใจหลักของตัวรถเลยเพราะว่าเพลาตัวนี้จะช่วยในเรื่องการต่อกับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เป็นโรตารี่ที่จะช่วยในเรื่องการบำรุงรักษาอ้อยทั้งอ้อยใหม่ทั้งอ้อยตอไม่ว่าจะเป็นต่อกับตัวอุปกรณ์ฝังปุ๋ยของการปลูกอ้อยแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถตัวนี้มีช่องต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมเป็นตัว SB valve ซึ่งสามารถต่อกับเทเลอร์ได้แล้วก็มีอุปกรณ์ตัวที่เป็นปลั๊กนะครับสามารถเสียบต่อกับอุปกรณ์ปลั๊กไฟได้ที่สำคัญจุดหนึ่งที่เด่นก็คือเป็นตัวสปอตไลท์ที่ส่องกลางคืนยังสว่างเหมือนกลางวันตัวรถก็คือสามารถที่จะปรับระยะฐานล้อให้แคบขึ้นก็ได้จะปรับได้ประมาณ4ระยะก็เนื่องจากว่าพื้นที่การเข้าร่องของแต่ละเกษตรกรก็คือบางคนอาจจะร่องแคบร่องกว้างก็คือสามารถที่จะลดระยะของตัวฐานล้อได้อนาคตต่อไปนะครับเชื่อแน่นอนว่าในทุกพื้นที่ว่าจะเป็นทางพื้นที่ปลูกมันปลูกอ้อยจะไม่มีคนงานจะมีรถแทรกเตอร์เข้าไปเนื่องจากว่าทุกวันนี้เกษตรกรไทยนวัตกรรมใหม่ลดคนใช้รถเข้าไปช่วยในการลดขั้นตอนเป็นเครื่องทุนแรงที่สำคัญนะครับรถคันนี้มีระบบ Smart Connect สามารถดูได้เลยว่ารถของเราตอนนี้สถานะเป็นยังไงช่วยในการบำรุงรักษาหรือว่ารถตัวนี้อยู่ใน location ไหนนะครับสามารถตรวจสอบได้ ป้องกันรถหายได้เลย การบริการหลังการขายเราก็เชื่อมั่นว่าตอนนี้นะครับในส่วนของยันมาเราก็มีศูนย์บริการกระจายทั่วประเทศว่าจะเป็นศูนย์ของยันมาโดยตรงและก็ศูนย์ของตัวแทนจำหน่ายนะครับสามารถเข้ารับการบริการศูนย์ที่ใกล้เคียงได้สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่าต้องการที่จะติดต่อบริการหลังการขายนะครับแล้วถ้าไม่สะดวกมามีบริการทางศูนย์สำนักงานใหญ่แล้วก็ทางตัวแทนจำหน่ายจะเข้าบริการตามระยะเวลาที่ทางลูกค้าสะดวกนะครับผมติดต่อโดยตรงก็ของผมนะครับ0625938784นะครับผมแตงสุภชัยก็สามารถทักทายสอบถามได้นะครับ